ก็มาต่อก๊อกสองหลังจากที่เราเขียนหัวไปแล้วนะ คราวเนี้ยมันจะมีแค่หัวล้านก็ไม่ได้ใช่ เออเราก็ต้องมีผมมีอะไร วันนี้เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการเขียนผม เวลาเขียนผมต้องเพิ่มรัศมี ให้งอกเยอะกว่ากะโหลก งอกงอกมากงอกน้อยนี่แล้วแต่ตัวละครนะ บางตัวละครนี่ผมงอกเยอะมาก เออพี่ก็ต้องกางเผื่อไปได้ นี่คือรัศมีที่พี่กางไว้ นี่ประมาณนี้ ระบายสีฟ้ากัน นี่คือรัศมีที่เรากางไว้ นี่ มันต้องขนาดนี้ นี่พี่ได้รัศมีแล้ว แล้วอย่างที่พี่เคยบอกนะว่าเวลาเขียนน่ะ เราจะกำหนดจุดขึ้นมา สมมติพี่กำหนดขึ้นมาสักขนาดนี้ นี่จุดกึ่งกลางพี่น่าจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย นี่ขึ้นเป็นเส้นอย่างเงี้ย ชื่อ นี่อย่างเงี้ย นี่โค้งมา นี่จุดพี่จะอยู่ตรงเนี้ย จุดกึ่งกลาง นี่นี่อย่างเงี้ย เวลาเราเขียนน่ะทุกอย่างมันต้องมีมิติหมด การที่เราเขียนอะไรที่มันเป็นสี่สิบห้าองศานะ ที่เวลาพวกเราเขียนแล้วตายกันน่ะ คือเราไม่พลิกไอ้พวกนี้ไปด้วย เออ มันก็เลยกลายเป็นแบบบางอันบางอย่างมันมีมิติ ผมเผื่อแม่งไม่มีมิติอะไรเงี้ย อืม ผมชิ้นนี้ อ่า ถ้าพูดง่ายคือมันน่าจะชิ้นเดียว ไม่ได้มีสองชิ้น เออ ชิ้นเดียว เขียนหลักๆไว้ก่อน อุ้ยอุ้ยผิด เขียนหลักๆก่อน ชึบ นี่พี่ลงช่อหลักไปก่อน โชะ นี่ นี่ อย่างเงี้ย นี่ อย่างเงี้ย ดูความยาวของผมให้ถูกต้อง ชึบ นี่ ลากมาอาจจะงงเนี่ย เดี๋ยวทา เดี๋ยวระบายสีให้ดู นี่ แต่ดูว่าเราลากโค้งคร่าวๆก่อน พยายามจับเชฟให้ได้ตาม ตามทรง สมัยก่อนพี่จะเริ่มฝึกจากเขียนคนจริงเท่าที่ฝึกนะ ฝึกตามเขียนผมคนจริงพวกตามแฟชั่น แล้วดัดตัด อ่า เขียนให้มันเป็นทรง ทรง ทรงนั้นน่ะ ในแบบรูปแบบการ์ตูน เพราะว่ายุคแรกที่พี่เขียนน่ะ พี่โดนรุ่นพี่ทักบอกว่าพี่เขียนไม่เหมือน ไม่เหมือนทรงเนี่ยที่เป็นคนจริงไง ถึงแม้ว่าเขียนเป็นการ์ตูนแล้วมันยากนะเว้ย เออ มันค่อนข้างจะยากนิดนึง เนี่ยพี่ลงคร่าวๆมา นี่ อ่า ดูนี่ นี่
ผมจะได้เรียนอันนั้นหรือเปล่าครับที่มันให้วาดจากคนจริงแล้วก็ดัดแปลงเป็นการ์ตูนอะไรเงี้ย
เอาไว้ไปอยู่ในคอร์ส basic แล้วกัน
ครับ
อืม อันนี้เป็นอนิเมะ เดี๋ยวอันนั้นเราก็ไปเรียนเอาตรงนั้น เพราะเราลงสองคอร์สนี่เนาะ
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปดูให้ตรงนั้น มันคือวิธีการแปลงคนจริงให้เป็นการ์ตูน เนี่ยก็อยู่ในหัวข้อนั้น เนี่ย เราขึ้นอย่างนี้นะแล้วก็ขึ้นช่อหยาบๆก่อนเห็นไหมเนี่ยพี่ลงแค่ตรงนี้เพราะว่าข้างหลังไม่ไม่ลงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทึบไปหมดแล้วก็ดูไม่ออกแต่ของมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ทีนี้อันนี้อยู่ถึงกี่โมงวันนี้ ยาวพี่ไหมวันนี้
น่าจะยาวครับเพราะว่าพี่คำถามเยอะแยะเลยครับ
อืม
มุมสี่ห้ามันมุมขายผมเลยอะผมเอางานสี่ห้า ลงบ่อย
ละ
ครับ ก็เลยว่าจะถาม <laughs> เยอะ
ได้ได้เดี๋ยวเก็บคำถามไว้นอกรอบได้อ่ะคราวนี้พอพี่ลงรายละเอียดเสร็จปุ๊บลงคร่าวๆไว้ก่อนแล้วพี่ก็
ได้ครับ
เขียนผมออกมา ตอนที่เขียนนะเราก็ย่อย่อยอ่าเพิ่มพวกเส้นย่อยๆมา ชึบ ขึ้นไปก่อนเหมือนไม่เหมือนจังหัวมันเพราะว่า เวลาเขียนพี่จะไปเก็บตอนสุดท้ายอยู่แล้ว หัวจากอนิเมะกับหัวที่เป็นมังงะก็จะมีความต่างกัน เพราะว่า detail มันก็จะไม่เท่ากัน ถ้าเป็นหัว อ่ามังงะ มันก็จะละเอียดกว่า หนึ่งพวกช่อผมนะ อ่ามันจะเยอะกว่า หัวอนิเมะเขาก็จะเขียนพอดีพอดี ไม่งั้นเวลาไปทำอนิเมะมันจะลำบากมากเวลาที่ต้องเขียน ลบส่วนเกินออก ชึบชึบ แล้วพี่ก็จะเพิ่มขึ้นจากตรงนี้ ก็คำนึงจากที่พี่บอกเหมือนเดิมคือแรงโน้มถ่วง ความผิว แล้วก็ ทรงผมเวลาเขียนผมตามเขาต้องรู้จักสังเกตสังเกตว่าเขาจังหวะพับผมเป็นยังไงบ้างหันไปทางไหน พี่ก็จะปรับปรับหน่อยนึงอาจจะไม่เหมือนกับร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะใช้เวลาแกะจริงๆมันต้องแกะยากใช้เวลามากกว่านี้ แล้วเราก็เพิ่ม detail นี้เข้าไป แล้วก็มาดูฝั่งนี้ฝั่งเนี้ยเวลามันยาวอีกข้างหนึ่งมันก็จะเท่าๆกันนะ แต่บางคนที่เขียนมาบางทีสั้นยาวไม่เท่ากัน เขาเรียกว่ามันการ mark ตำแหน่ง มันเป็นการ mark ตำแหน่งของ character ถ้าเราไม่ mark ตำแหน่งเวลาที่เราเขียนอ่ะ หูเราผมยาวมันจะเดี๋ยวสั้นเดี๋ยวยาวใช้เวลาวาดเนี่ยเขาจะ mark ตำแหน่งตรงนี้ไว้เพราะว่ามันมีผลเวลาที่เราขยับ มุมอื่นหรือบางทีเราต้องทำงานเป็นทีม เป็น animator เนี่ยเขาก็จะได้เขียนเหมือนกันหมดทุกๆหัว แล้วก็ผมรัด อ่าผมรัดอยู่ตรงนี้ อันนี้ต้องยาวกว่านี้ไหม <laughs> เนี่ยต้องดูดีๆเลยเวลาเขียน เนี่ยคอลงมาก็ได้
มันต้องต่อคอยังไงครับสี่ห้าองศา
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวต่อให้ เอานี้กัน
ครับ
ต่อคอ คร่าวๆไป ความยาวผมอีกข้างก็ต้องเท่าๆกัน ต้องเช็คพวกเรื่องของสมดุลให้เรียบร้อย ถ้าเป็นขาวดำนะ มันจะต้องมีเพิ่ม แต่เนี่ยแบบต้นแบบมันเป็นสี มันจะทำผมเป็นช่อๆเป็นเส้นๆน่ะ แบบย่อยๆอ่ะมันใช้แสงเงาทำ แต่ถ้าเป็นการ์ตูนเนี่ย เป็นมังงะขาวดำเนี่ย อ่าเขาก็ต้องมานั่งเพิ่มไอ้เส้นพวกเนี้ยเข้าไปอีก เส้นพวกเนี้ยมันจะเป็นเส้นเขาเรียกว่าเป็นเส้นย่อย เขาจะใช้เส้นที่บางอ่ะทำ ไม่ได้ใช้เส้นที่หนา ซึ่งเส้นพวกนี้เดี๋ยวพี่ก็จะมาปรับตอนที่ตัดเส้นอีกทีนึงโค้งอย่างเงี้ย อ่ะมันโค้งไปถึงข้างบนด้วยแค่นี้พอ แต่จริงมันถึงนะ มันเป็นแค่แสงเงา พอเราเขียนเป็นเส้นก็ต้องใช้อย่างนี้เพิ่ม ประมาณนี้พีระมิด
ครับ
นะ part สองเอาไปทำต่อ เดี๋ยวพอ part ถัดไปจะต่อตัวแล้ว พอต่อตัวสุดท้ายคือใส่ อ่า ตัดเส้น โอเคไหม
โอเคครับ